ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมส์เศรษฐีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มีอีเวนต์เข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะเป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับ ซึ่งเครื่องรางที่มาในวันนี้นะฮะ เป็นตระกูล รองเท้าหมดเลยนะฮะ ซึ่งมีมาให้เลือกนะฮะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะห้า ห้าชิ้นนะครับรองเท้าที่มานะ ซึ่งมีมาใหม่แล้วก็มีเลมาด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูของใหม่นะเป็นรองเท้า ชื่อว่ารองเท้าแลนด์มาร์กนะฮะย้าย แค่ย้ายอย่างเดียวไม่ได้นะนี่มาลองสร้างแลนด์มาร์กกันด้วยนะ แต่ว่า แนะนำฮะไปดูช่อง ฮอตซ่าเกมเมอร์แล้วนะฮะแทบจะไม่ค่อยออกเลยนะครับ skill ไม่ค่อยติดเลยนะครับ ซึ่งถ้าแนะนำนะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ นี่ฮะใครที่ยังไม่มีรองเท้าโล่นะครับแนะนำให้เอารองเท้าโล่ก่อนนะครับ หรือรองเท้า โล่ drop นะฮะ ที่แนะนำส่วน ใครที่ยังไม่มีรองเท้านินจานะครับแนะนำรองเท้านินจานะครับเห็น เอ่อ หลายคนเอามาเล่นนะฮะคือค่อนข้างจะ combo มากเลยนะครับคือมันต่อเกมได้ค่อนข้างดีนะครับมีคนเล่น ก็ถ้าแนะนำครับแนะนำสามตัวนะครับมีรองเท้านินจานะฮะ ใครที่ยังไม่มีโล่ก็นี่รองเท้า drop นะโล่ drop ไอ้รองเท้าโล่ drop นะฮะแล้วก็รองเท้าโล่นะฮะแนะนำส่วนรองเท้า กับดักอันนี้ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่นะครับนานๆจะเห็นทีแต่ว่าที่จำเป็นนะครับมีสามตัวนี้แนะนำเลยเนาะ ส่วนวิธีการตามหานะฮะก็มี ใบรับรองอาคานะฮะ A บวกนะฮะสองชิ้นนะครับแล้วก็มี รองเท้า พังนะ A ใช้สามชิ้นนะครับก็จะมาแลกเป็น S แลนด์มาร์คบ้านผีสิงนะครับ ตามนี้เลยนะฮะส่วนการสะสมก็รองเท้า กับดักใช้ S ทั้งหมดสองชิ้นนะครับและรองเท้าโล่นะครับสามชิ้นเองนะฮะใครที่ยังไม่มีรองเท้าโล่นะครับแนะนำนะฮะ หรือ รองเท้าโล่มันเล่นได้หลายตัวนะครับรองเท้าโล่หรือแม้กระทั่งรองเท้าโล่ drop อันนี้ก็เหมาะกับ หลายๆตัวเหมือนกันส่วนรองเท้านินจานี่ก็ มีคนเล่นเยอะนะครับ combo นะฮะส่วนรองเท้าใหม่เออยังไม่แนะนำนะครับ หาตัวอื่นดีกว่านะฮะหาสามตัวก่อนดีกว่านะฮะโอเค แล้วก็จะมีเอ่อ Limited Edition มาอีกแล้วนะฮะ คือผมบอกเลยว่ายุคนี้จากที่สถิตินะฮะผมว่าไม่จำเป็นนะครับ Limited Edition ไม่เติมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีเวอร์ชันในตัว Dark มาให้หาอีกนะฮะ ไม่จำเป็นนะครับใช้ของที่มีไปก่อนนะครับมันใช้ได้อยู่นะครับ คือ ที่ผมแนะนำว่าไม่ไม่ควรเติมคืออะไรคือบางทีเติมมันก็ไม่ได้ออกนะครับผมเจอมากับตัวแล้วครับเล่นในตัว ปืนหมัดสวิตช์ ไอตัวซูเปอร์ฮะ ไม่ออกเลยแต่คนเล่นไอตัวธรรมดาคือไม่ใช่ตัวที่เป็น ไอตัว dark นะ ออกดีกว่าผมอีกนะ หลายๆตัวเหมือนกันไอตัวเป็นเรืออวกาศเหมือนกันนะตัว dark ผมใช้แทบไม่ออกเลย สร้างแลนด์มาร์กกว่าจะออกที เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย แต่คนอื่นใช้แปลนธรรมดาหรือไอไอ แปลนไอ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยไอเป็น จรวดฮะไอที่มันสร้างเออผมจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ มั้ง ออกดีกว่าผมอีกเอองงเหมือนกันไม่รู้จะเติมเพื่ออะไรเนาะก็แนะนำเพื่อนๆเล่น ทำคือทำให้ปิดอีเวนต์ก่อนนะทำให้ปิดอีเวนต์ก่อนถ้าส่วนเติมหรือไม่เติมค่อยว่ากันเนาะอยู่ที่ทุกท่านนะแต่ผมแนะนำว่าไม่ควรเติมดีกว่าเนาะแต่แล้วแต่ สะดวกของใครของมันเนาะโอเคประมาณนี้ฮะส่วนกิจกรรมการตามหาก็นี่แหละ ไม่มีอะไรก็อยู่ในนี่นะสุ่ม ที่ข้างล่างพรีเมียมห้าสิบนะฮะ มีอะไรอีกไหมมีขายนะฮะ Limited Edition นะครับ ขายอย่างเดียวฮะ โอเค ส่วนอื่นมีอะไรไหมกิจกรรมอื่นๆ เดี๋ยวไปดู skill สักหน่อยก็ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดู skill สักหน่อยนะฮะว่ามันจะ น่าหาไหมแต่แนะนำเลยครับพอดีผมไปดู ช่อง ฮอตซ่าเกมเมอร์แล้วไม่ออกนะครับ skill ออกยากมาก Limited Edition นะฮะ skill ไม่ต่างกันนะครับ มันดูแอปเบลไปด้วยฮะ Limited โอ้ตายแล้ว นะฮะ โอเคนะฮะมัน เมื่อก่อสร้างโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับย้ายทันทีไปยังพื้นที่ของฉันและโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะฮะ มันจะคล้ายๆตัวรองเท้านินจาแหละแต่ว่าผมว่านินจาดีกว่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแนะนำก็คือถ้าจะหา ให้หา รองเท้านินจาครับหรือใครยังไม่มีโล่นะครับรองเท้าโล่ drop กับรองเท้า โล่นะครับ ดีกว่านะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องโอ เอ็น ปอ channel ให้ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ